ดูแล้ว ดูแล้วโอ้โห กัดฝั่งนู้นนะ ตีข้ามฝั่งไปกัดฝั่งนู้นนะ ใช้เลยนะ ดูแล้วดูแล้ว เต็มปากเต็มคำ นี่ตีที่บักกัด ดูแล้ว ดูแล้วโอ้โห กัดฝั่งนู้นนะ ตีข้ามฝั่งไปกัดฝั่งนู้นนะครับ มีไซส์เลยนะครับ อ้วนตับเลยตัวนี้ โอ้โห ยังอ้วนเลย ครับผม มาแล้วครับแต้มแรกนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับนี่ อ้วนตับเลย นี่ครับ นี่ครับ หมายนี่ครับตียัดเข้าไปข้างในนะครับ ลากออกมา เมื่อกี้อยู่ฝั่งนู้นนะตีข้ามมานะครับ ไม่เห็นมันกัดด้วยนะกัดริมฝั่งกระชากกันก็เลยวัดสวนนะครับเมื่อกี้ นะครับ แต้มแรกนะครับ ครับผม เดี๋ยวดูว่าจะมีผลงานต่อไหมนะครับ เดี๋ยวเราติดตามดูนะครับผม อยู่แล้วอยู่แล้ว อยู่แล้วอยู่แล้ว อยู่แล้ว ครับ เต็มปากเต็มคำ แต้มที่สองมาแล้วครับ แต้มที่สองมาแล้วครับผม นี่ครับ นี่ครับผม ไปเต็มปากเลยครับ ไซส์ก็4-5 ขีดนะครับ ครับแต้มที่สองครับ วันตับเลยนะครับแต่ละตัว นี่ครับ